โอ้ย มานั่งทับบ่วงอีกแล้ว โอ้ บ่วงขาด นี่ ขาดหรืออยู่วะ โอ้ ขาดอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่เด้นี่ ตัวใหญ่แท้ล่ะผมว่า คักแน่เถอะวะ ไป เดี๋ยวผมแต่งบ่วงมื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นกันครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน เข้ามาติดตามรับชมเซียนตั้มเขยปราจีน ช่องน้อยๆ ช่องนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ มาดักหนูเก่าครับมื้อนี้ หมายใหม่ หมายใหม่ เอาแต่บ่วงดอกมา ต้องการจับเป็นครับ เดี๋ยวไปถ่ายคลองมันหน่อยบ้าง ต้องคืออยู่ ผมย่างเลาะมั่งเบิดแล้ว แต่ว่าแดดแฮงพี่น้องเอ้ย หมวกก็บ่ได้เอามา เที่ยงเลยตอนนี้ออกมา นี่ยังเป็นแปนอยู่ดอก นี่ มาดูกันเนาะ ยังเหลื่อมๆ มองๆ อยู่เด้อล่ะ นี่ ต้องสิอยู่อยู่ดอกพี่น้อง ตัวบักใหญ่เด้นี่คันอยู่ ไป เดี๋ยวผมใส่เลยพี่น้อง กล้องงามอยู่พี่น้อง นี่ฟองมันออกมา มันออกสิข้ามทาง ข้ามมาฝั่ง ตัดไปเลย ออกมาก็กลับรถเลย โอ้ นี่เดี๋ยวฮูมัน สามหลังเลยพี่น้อง ทางเส้นนี่ ดักให้อยู่ บ่พลาดหลังหนึ่งก็ถืกหลังหนึ่งแล้วเนาะ ต้องอยู่ล่ะพี่น้อง ข้าวงามอยู่เว้ย แล้วรถเกี่ยวเขาก็มาลงเด้ หมู่บ้าน ไหนวะตัว ออกจากปากฮูนี่นะเนาะ ปากฮูเลยพี่น้องอันนี้ นี่ นำปากฮูเลย ไป เดี๋ยวผมใส่มันแล้วซะ เดี๋ยวเขามาลุ้นนำกันครับ มื้อแลง 2 ทุ่มมาถ่ากันอยู่นี่เด้อพี่น้อง ไป 3 ทุ่มแล้วครับ ไป ไปลุ้นกัน มีแต้มมีโตบ่ ผมว่าคืออยู่เด้ 3 ทุ่มแล้วครับ ไป อาบน้ำวันนี้นี่ว่าสิบ่มาจะเด้ กำลังสินอน มาสุดธรรมดา ธรรมดาพี่น้อง ไป นั่งว่าสินอนเลยว่า กึมๆ แน่ล่ะ พูด ไกลอยู่เด้อพี่น้อง พุ้นละ ไปพ้อกันอยู่พุ้นละครับ มีเสียงเพลงเนาะพี่น้อง มาเข้ากล้องอีกเด้อ คลิปนั้นเสียงเพลงมาเข้ากล้อง เอาออก ปล่อยไปบ่ได้ให้พี่น้อง ติดลิขสิทธิ์ ลบแล้วลบอีก เอามาตัดใหม่ตัว มาตัดใหม่ ตัดเพลงออกเบิด ไปลงเลย หนู หนูพี่น้อง โอ้ย ผมบ่ได้ใส่ ใส่ละ มันเสียงหนูพี่น้อง ผมว่าของมันบ่งามมื้อนี้เลยบ่ได้ใส่ ย่างมาพ้อหนูตัวบักใหญ่เลย พุ้น บ่วงผมอยู่พุ้น นี่หม่องนี้ผมบ่ได้ใส่ ว่าบ่มีของ เดี๋ยว เดี๋ยว มานำมันอีกอยู่ ก็บ่ไกลกันเด้อล่ะพี่น้อง เออ ว่าแต่หลังแรกเสีย บ่ต่ำเลยครับ บ่ต่ำวะ ก็งามอยู่ตัวละ บ่ออกบ่พี่น้อง ก็เดิกก็ได้ล่ะ บ่ทันตำวะ พุ้น ของผมเหลื่อมผาบๆ อยู่เด้อ นั่น ยังคือเก่าอยู่ครับ พุ้น บักงามเลย ขึ้นไปเทิงเด้อ เดี๋ยวย่างทางล่าง ย่างทางล่างครับ ต้องเงียบๆ อยู่ดอก เอ้า บ่ตำบ่ตึกเลยตัว เฮ้ย หลังนี่ตำอยู่พี่น้อง หลังนี่ตำอยู่ครับ นี่ นี่ตำอยู่ ตำอยู่พี่น้อง แม่งไปถืกทางอื่นเลยแม่ง นี่ นี่ก็ตำอยู่ครับ นี่ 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 อยู่ปากฮู โอ้ย มานั่งทับบ่วงอีกแล้ว ต้องเจอฟ้าผ่าแล้วไป เนาะ เดี๋ยวค่อยมาแต่งพี่น้อง นี่ บ่วงนี่ก็หย่อเลยนี่ นี่ คักแท้วะ เดี๋ยวผมมาแต่งใหม่ ใส่ไปจุ่มเดียวนี่ได้พี่น้อง ขึ้นไปเทิงพุ้นน่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ค่อยมาแต่งมัน ใส่ ขึ้นไปฟังพุ้นได้บ่ แต่อันนี้เบิดแล้วมั้ง มันเป็นหญ้ามุ่นๆ บ่ตำดอกพี่น้อง โอ้ย ตำอยู่นี่ นี่ นี่ หนูมันฉลาดแท้วะ ดึงบ่วงคักแท้ นี่พี่น้อง ตำอยู่ นี่ก็ตำ โอ้ บ่วงขาด นี่ โอ้ บักใหญ่เด้นี่ บ่วงขาดเลยพี่น้องเอ้ย เห็นไหม มันจั่งบ่มุ่นแฮงปานใด มันก็ซากนี่ มันถืกมันบ่ เพิ่น ก็ฮอยบ่มุ่นเด้ล่ะ บ่วงคือขาดวะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับ โอ้ ตัวบักใหญ่เด้อผมว่า มันมาเล่นบ่วงขาดเลย บักงามหนึ่งผมก็บ่ใส่ ฮอยบักงามหนึ่งผมก็บ่ได้ใส่ บ่วงเสียบ่ เอ๊ะ ว้า เงินใจอยู่เลย ใส่ไปสิ โอ้ ใส่ไปสิ โอ้ นี่ นี่ บ่วงอยู่นี่ เห็นแล้ว มันเป็น ยังขาดอีกบ่พี่น้อง บ่วง ฮะ โอ้ หลุดพี่น้องเอ้ย ขาดอีกแล้วมั้งนี่ นี่ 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 ว่าแล้วนี่ ใส่ไปนี่ ขาดอีกเลย ขาดได้อยู่วะ โอ้ ขาดอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่เลยนี่ บ่วงผมบ่แม่นคักๆ เลย มาจากแล่นมาจากตัวนั้นล่ะมั้ง มาตำตัวนี้อีก แต่ว่าตัวนี้บ่ตำเลย นี่ ใส่ใกล้ๆ กันพี่น้อง โอ้ย บักใหญ่เลยเด้นี่ ตัวแมวพุ่นน่ะมั้ง นะพี่น้องเอ้ย นี่มุนเลยปุยเลย พันกงใหม่ สิเก็ดแล้วละมั้งบาน เดี๋ยวผมแต่งบ่วงก่อนพี่น้องบ่วงเบิดแล้วเดี๋ยวมื้ออื่น ขาดสองบ่วงเลย เกือบหลุดด้วยนี่โอ้มา บ่ได้อันนั้นพดเว้ย3 ทุ่มธรรมดาผม2 ทุ่มผมมา เสียดายเลย ตัวใหญ่แท้ล่ะผมว่า คักแน่เถอะวะ ไปเดี๋ยวผมแต่งบ่วงมื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นกันครับ ตัวเดียวกันนั่นแหละนี่บ่วงขาดอันหนึงมันอยู่พุ่น หลังแรกนี่ มันขาดแล่นมาทางนี้แหละ เตือนถึงแล้วพี่น้องเอ้ย เอาอีแดงมาพี่น้องมานี่ เตือนถอนแล้วครับ โอ้ยผมเสียดายเว้ย บ่วงขาดผมว่าตัวใหญ่แห้งเลย มันเป็นแมวแท้ล่ะ แมว น้อยๆนี่แหละผมว่าอย่าง นี่บ่อยู่เหรอผมว่าบ่เคยบ่วงขาดปานนี้ มันขาดหลังแรกกันบ่ แล้วทางน่ะมันทางเดียวกันครับ มันแล่นมาทางนี้พอดีมาถึงหลังนี่ขาดอีก คิดว่านะคือสิเป็นตัวเดียวกัน เดี๋ยวสิเอาหยังมาเฮ็ดมันเนาะ สิลาบแล้วล่ะมั้ง ไป มื้อเช้าค่อยว่ากันครับ โอ้ยแกะแผลเจ้าของเลือดออก น่าเสียดายเว้ย บ่มาอีกละมั้ง ออกมาเด็กนำมันละปกติ2 ทุ่มผมก็มาแล้วเด้ นี่ปล่อยไป3 ทุ่ม สวัสดีตอนเช้าครับ มาเก็บบ่วงกันครับ เมื่อคืนแม่งขาดสองบ่วง ผมว่าบักใหญ่ล่ะ น่าเสียดายไป บ่วงผมบ่เคยขาดได้ปีนี้ เขาก็ขาดหมดเลย เช้านี้สิมีบ่สิกล้าออกมาอีกบ่ตัวเก่า ตัวเก่าบ่ออกดอกผม เดี๋ยวมึงคันมันยังมี แดนต่ำก็สิใส่ไว้นี่อีกครับ คันบ่ทันต่ำก็ เก็บ <laughs> ไปลุ้นกันครับ บรรยากาศไปนำผม ข้าวก็เริ่มสิเบิดกันแล้วล่ะนี่ เมื่อคืนได้ยินเสียงหนูเต้นออกจากนี่ แต่ว่าบ่วงผมอยู่ บ่เห็นคองก็เลยบ่ได้ใส่ โอ้ย มาฮ้องหยังซื่อหัวคน บ่ดีเด้ เขาว่ากาฮ้องซื่อหัว นกก็หลายๆ พี่น้อง นี่ บ่วงเสียพี่น้อง นี่ เสียสองหลัง มีคนมาบ่ นี่ ผมใส่เบิ่งนี่ หลังนี่จำได้บ่ นี่ หลังนี่กับหลังนี่ นี่ยังมีฮอยเสียบอยู่ครับ แต่ว่าบ่มีฮอยหนูเด้อล่ะ ไผสิมาแต่เช้าเลย ปื๊ด มันเตือนก็สิแล่นมาทางพี้ตั๊ว เดี๋ยวนำก่อนพี่น้อง เตือนก็สิแล่นมาพี้เด้ มีคนมา แล่นมาทางพี้ละคันถึง โอ้ย เนาะ ไปทางใดเนาะพี่น้อง คืนกะบ่วงขาด มื้อนี้กะบ่วงเสีย มันคือบ่มีฮอยหั่น แม่นบ่ฮอย บ่แม่นเลย นี่ ตอนใส่นั่นใส่ให้เบิ่งได้ล่ะนี่ เดี๋ยวยามก่อน ฮอยมันฮอยหมาก็บ่มีเด้ นี่บ่ตำ โอ้ย เสียเบิดได้บ่วง โอ้ย บ่วงผมเสียเบิดพี่น้อง คนนั่นล่ะ แม่มึงเอ้ย นี่เสียเบิดเลย นี่เสียเบิดเลย หมาสี่แม่มึงเอ้ย พี่มาเก็บเอาเบิดเหรอ เมื่อคืนผมก็มาเดิกอยู่เด้เหรอ โอ้ย นี่ เสียเบิดเลยครับ นี่เสียเบิดเลยครับ อันใดเหลื่อมๆนั่นเสียเบิดเลย นี่ เสียเบิดเลยครับ แม่มึงเอ้ย กระสอบก็เสีย สอบใส่หนูก็วางไว้นี่เมื่อคืน นี่เมื่อคืนขาดอยู่นี่ เสียเบิดเลย เหลือสองหลังนี่ อยู่เลิกๆมันบ่เห็น นี่ บ่วงผมมันหุ่งด้วยเหรอเว้ย นี่มันบ่เห็น ถ้ามันเห็นเอาไปละ ผมหมายไว้นี่มันต้องมายามคืนแล้วก็สิได้ไปนะ เพราะมันเหลื่อม พวกบ่อยู่บ่เซานี่ นี่หลังนี่มันบ่ได้หมายนี่ มันเลยแนมบ่เห็น แม่มึงเอ้ย จั่งฮ้ายแท้เนาะบาด เหลือสามหลังพี่น้อง บ่มีปัญญาบ่วะ ส่ำบ่วงมาลักของกันนี่ บ่เคยพ้อดอก เกือบมันเอากรงมานำนี่ คันเอากรงมาน่ะไป เหลืออีกห้าหกหลังอยู่พุ้น บ่ถืกดอก ผมว่ามันใส่ถิ่มไว้ซื่อ ของบ่งาม สิบ่ถืกลักดอกติ ของเก่าแต่ปีกาย จั่งฮ้ายแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อคืนมันก็ออกมาเดิกอยู่เด้ 3 ทุ่ม แต่ม่วนนี่มันบ่หลับบ่นอนเลย พวกขี้คร้าน เซ็งเลยครับ มื้อคืนก็หนูตำ ไปครับ ไปเฮ็ดบ่วงใหม่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ว่าแม่นบักสี่ขามาเล่น บักสองขาตัวนี้ แม่มึงเอ้ย